โอ้จังหวะนี้ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท มาอีก สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผมมาอีก สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท มาอีก เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย บาท มาอีก หกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตกันอีกเช่นเคยนะทุกคนและเกมที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้ก็คือ Rooster Rumble ที่มีอัตราชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถือว่าสูงมากๆเลยนะเกมนี้ Rooster Rumble นะครับเอาละครับวันนี้จะเป็นยังไงถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมลุย มาครับผมทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมของ Rooster Rumble ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มาเล่นตามสูตรนะทุกคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คืออัตราชนะของ Rooster Rumble นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมของค่าย สล็อตpg นะครับใครอยากลองเล่นก็คลิกไปได้เลยนะทุกคนเอาละครับสำหรับคุณผู้ชมนะที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะทุกคนก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนฝากกันไว้ด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้แปดการหมุนฟรีตึงๆทุกคนโอ้โห เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ หมุนไปแล้วนะทุกคน โอ้ย จังหวะนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับผมคูณสี่ไม่มานะทุกคนเกมนี้นะครับตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนมันล็อกตัวคูณไว้ให้เราด้วยนะเราไม่ต้องไปแบบสตาร์ทคูณหนึ่งใหม่นะครับโอ้โหจังหวะนี้คูณไปมาอีก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทคูณสิบไปอีก สามพัน บาทสวยๆทุกคนถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs> สวยงามครับผมสวยงามเงินรางวัลก้อนโตนะครับผมที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับผมโอ้โหถือว่าโอเคใช้ได้เลยทีเดียวเหลือโอกาสอีกสามครั้งทุกคนการหมุนฟรีของเรานะครับเหลือสองครั้งแล้วจังหวะนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทคูณสิบสี่ไม่เข้าด้วยนะ โอ้ยการหมุนที่เหลือโอ้โหการหมุนครั้งสุดท้ายท้ายสุดโอ้โหทุกคนครับผมไม่เข้านะครับผมโอเคก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมเปลี่ยนไปที่ แปดพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับเงินรางวัลรวมของเรานะทุกคนโอเคโอเคโอเคถือว่าแจ่มแมวครับผม อ่ะแปดร้อยโอเคเป็นพันเลยแล้วกันนะครับผมแปดร้อยมันน้อยไปทุกคน <laughs> ไหนๆก็บวกมาแล้วนะครับ วันนี้ทุนอ่าประมาณ ห้าพันสองร้อย บาทนะทุกคนอาจจะวันนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมอีกแล้วผมมีอ่า scatter มาสองตัวแล้วนะทุกคน ช่องที่สามโอ้โห สวยสวยครับผมโคตรเอาเรื่อง ยังไงครับผมจังหวะนี้โอ้โหทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมคูณสองมาอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทคูณสามโอ้โห scatter ตกลงมาด้วยนะทุกคนคูณสามมาอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทคูณสี่ว่ายังไงคูณสี่มาอีก สี่พัน บาทโอ้ยมาดิโอ้โหถือว่าสวยงามใช้ได้ครับผมเอาเรื่องอยู่นะสี่ scatter เลยทีเดียวทุกคนสิบการหมุนฟรีครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องตอนแรกนึกว่าจะได้แค่สาม scatter นะครับผมแต่ว่าได้เพิ่มมาเฉย โอเคลุยกันเลยครับผมทุกคน โอกาสเหลือเก้าครั้งนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้หนึ่งร้อยบาทคูณสี่ไม่เข้าทุกคน ลุยกันต่อเลยครับผมโอ้โห เหลือเจ็ดครั้งแล้วนะ สี่พัน บาทครับผมโอ้โหคูณหกไม่เข้าอีกแล้วครับผมจะเกลือหรือเปล่าทุกคนเรามาลุ้นกันดีกว่า เหลือโอกาสอีกสี่ครั้งเท่านั้นโอ้โหเหลือสามครั้งครับผมมาสักหน่อยไหมมา หนึ่งพันสองร้อย บาทคูณแปดมาคูณแปดไม่มาครับผม อาจังหวะนี้ สี่พันแปดร้อย บาทคูณสิบมาอีก หนึ่งพัน บาทคูณสิบสองโอ้โห นิดเดียวเท่านั้นทุกคน โอ้จังหวะนี้ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทมาอีก สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผมมาอีก สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทมาอีก เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย บาทมาอีก หกหมื่นเก้าพัน บาทโอ้ยมาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททุกคน <laughs> โอ้ยไอเลยทีเดียวโอ้ยโคตรเอาเรื่องโอ้โหเกินไปครับผมเกินไปทุกคนโอ้โหดอกไหลเมื่อกี้นี้โคตรสุด โอ้ย Rooster Rumble ครับผมใครไม่เคยเล่นเกมนี้ไปลองดูได้เลยนะทุกคนโอ้โหโคตรเอาเรื่องโคตรแจ่มแมวโอ้โห สองแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทครับผมเงินรางวัล super mega ทุกคนโคตรสุด โอ้ยการหมุนครั้งสุดท้ายไม่มาไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าแค่นี้ก็โคตรไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ปีไปที่ สองแสนหกหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับเงินรางวัลรวมโอ้โหสิบ free spin นี่มันโคตรจะแจ่มโคตรจะเอาเรื่องเลยทุกคนเอาละครับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนวันนี้ผมสบายใจเลยทีเดียวโอ้โห เล่นเอาไอเลยนะ <laughs> โอ้ยมา สามหมื่น สามหมื่น หกหมื่น โอ้โหโคตรแจ่มเอาละครับสำหรับคุณผู้ชมนะที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะทุกคนสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกระผม บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ